ครับผมสวัสดีครับผม เสน่ห์ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง สมุนไพรดีคือเก่าพี่น้อง มาตอนเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ แดดกำลังเปรี้ยงๆอยู่อยากให้พี่อยากให้น้อง เห็นอยากให้พี่อยากให้น้องรู้จักว่าสมุนไพรตัวนี้นะได ท่านชาย เข้ามาฟัง สำหรับท่านชาย ที่ลั่งเร็วเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพลาดพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นหยังมันเฮ็ดหยังได้ซอยหยังได้ จังสีบ่ให้เฮาลั่งเร็วพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับผมนี่คือสมุนไพรที่ว่าพี่น้อง สำหรับท่านชาย ที่ลั่งเร็ว บ่สมใจมุ่งมา่ปรารถนา อยากให้มันลั่งซาๆมันจังสิได้มีความสุขนานๆโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านชายที่ลั่งเร็วอย่าพลาดพี่น้อง เข้ามาฟังนี่คือต้นยูคาเด้อพี่น้องเด้อ ต้นยูคามีประโยชน์มากมายมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องต้นยูคานี่ เพิ่นสามารถเอาไปเฮ็ดกระดาษที่เฮาใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ดหรือว่าสิเอาไปเฮ็ด สารเลยเฮ้ย หรือเฮ็ดยาดมนี่แหละพี่น้อง เอาไปสกัดเอาน้ำของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สกัดเอาน้ำของเพิ่นมาเฮ็ดยาดม สามารถแก้หวัด ได้ดีพี่น้องคัดจมูกไผเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล สามารถใช้น้ำมันยูคาได้ตัด ทาจมูกหรือสูดดมให้หายจากหวัดจาก ไข้พี่น้องเด้อ สามารถ แต่ว่าสำหรับท่านชาย อย่าพลาดพี่น้อง แม่นไผหลังเลี้ยวเอาส่วนใดของเพิ่น ไปทาให้ส่วนใดของเพิ่นไปใช้จังสิบ่ให้เฮาหลังเร็ว จังสิให้เฮาหลังซ่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิสกัดเอาน้ำมันของยูคานี่เด้อพี่น้องเด้อ สกัดเอาน้ำมันของยูคานี่ละ เอามาทาตรงใด มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องน้ำมันตัวใดน้ำมันพี่น้อง ครับผม เพิ่นสิสกัดเอาน้ำมันของน้ำมันยูคาเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ด นี่พี่น้องคล้ายๆนี้แบบนี้แหละพี่น้องสกัดเอาน้ำมันมัน มาเฮ็ดยาดม เอาน้ำมันส่วนใดของเพิ่น เอาน้ำมันของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ใส่ประมาณ3หยดพี่น้อง1 2 3ใส่ประมาณ3หยดพี่น้องเอ้ย เอาไปทาตรงบริเวณ น้องชายของท่านหั่นละก่อนท่านสิทำงาน ประมาณจาก3นาทีหรือ5นาทีเอาไปทาบริเวณตรงหัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตรงหัวของน้องชาย คือสิพากันเข้าใจอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะท่านชายเนาะ ทาบริเวณตรงหัวของเพิ่นอะไรพี่น้องประมาณจาก3หยด ประมาณจาก3นาทีหรือ4นาทีหรือ5นาที ก่อนท่านสิ ร่วมรับนอน ครับ กิ๊กของท่านหั่นละว่าง่ายๆมันสิซอยไปกระตุ้นบ่ให้เฮาหลั่งเร็วพี่น้อง มันสิไปซอยสะลอการหลั่งของน้ำอสุจิของเฮาบ่ให้มันหลั่งเร็วเกินไป บางคน1 นาทีบางคน2 นาทีหลั่งเร็ว บางคนก็4-5 นาทีหลังจากเฮาใส่ไปแล้ว ประมาณจัก2-3หยดไปทาบริเวณตรงนั้น มันสิจากสมมติเฮาเคยหลั่งเร็วประมาณ3 นาที มันก็สิสะลอไปประมาณจัก4 นาทีหรือ5 นาที มันสิยืดออกไปประมาณ1 นาทีหรือ2 นาที มันสิซอยสะลอการหลั่งน้ำเฮาออกไป เฮาก็สิได้มีความสุขเพิ่มขึ้นพี่น้องสำหรับท่านชายที่หลั่งเร็วอย่าพลาด ให้เอาน้ำมันของเพิ่นนี่ละสัก3 หยดทาหรือท่านสิเอามาดมก็ได้พี่น้อง ใส่สูดดม คัดจมูกน้ำมูกไหลหรือเป็นหวัด น้ำมันยูคาลิปตัสมีประโยชน์มากมายพี่น้อง ใส่สูดดม แก้วินเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย ก็ใส่ได้พี่น้อง นี่แหละครับผมประโยชน์ของน้ำมันยูคาลิปตัสพี่น้อง เอาน้ำมันของเพิ่นแก้วินเวียน หน้ามืดตาลายสูดดมเฮาก็สิได้หายวินเวียนเนาะพี่น้องเนาะคือจังผมบอกหั่นละท่านชายที่หลั่งเร็วก็ใส่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมันสิได้เพื่อมันสิดีต่อร่างกายของท่าน เพื่อมันสิดี เพื่อมันสิมีประโยชน์ต่อร่างกายของท่านหรือท่านก็สิได้มีความสุขนานๆเนาะพี่น้องเนาะเอาสมุนไพรทุกตัวก่อนใช้ก็ศึกษาดีๆพี่น้อง บางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้ บางคนก็เศร้าเร็ว บางคนก็ด้านเศร้า บางคนก็หลั่งเร็ว บางคนก็หลั่งซ่าก็ใส่ตัวนี้ซอยไปกระตุ้นบ่ให้มันหลั่งเร็ว เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผม